บิดลงหั้นเด้อจ้า น้ำจิ้มยั่วๆ จ้า เบิดจ้าพี่น้อง ต้องเบิด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันกับตุ้ยนุ้ยพาแซ่บแฟนเพจคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ตุ้ยนุ้ยสิพามากินตำบักหุ่งกับไก่หมุนเด้อจ้าพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยไปได้ไก่หมุนมา ตุ้ยนุ้ยก็เลยเอามาสองโตจ้าพี่น้อง คือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ติบข้าวใหญ่ ติบข้าววัดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วบักขามเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ กันเลยจ้าพี่น้องจ้า บัดนี้ซิมขาไก่ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง น่องไก่ น่องไก่ อู้ สีออกเบิดบ่บัดนี้ มาเด้อพี่น้อง บัดนี้คำใหญ่ๆ ก่อน มา หิวข้าวหลายพี่น้องบัดนี้ ตัดน่องไก่ใหญ่ๆ ไปว่าหั่น ป๊าด ตำแซ่บคักแซ่บแน่พุ้น หอมปลาแดกฮวนๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย สุดยอด แซ่บ แซ่บจังไง ใบบัวบก กะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วง เอาจักหน่อย ซอสมะขาม ซอสมะขาม เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า แซ่บอะ นี่แคบหมูจักหน่อย ตำบักหุ่งแคบหมูเด้อจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีปานหยัง สุดยอดเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ ตุ้ยนุ้ยให้เป็น the best เลยพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง อื้อหือ ค่ะ หนังไก่จักหน่อยก่อน เอิกเบิ่งกันนะพี่น้อง น้ำจิ้มเบิ่งกันนะพี่น้อง อื้อหือ จุ่มลงไป ของแซ่บมันต้องจั่งซี้พี่น้อง อื้อหือ จะพอไหม เออ ตำบักหุ่งพริกใส่น้ำจักหน่อย อื้อหือ ผักห่อหวาน มาแล้ว ฝึกคำใหญ่ๆ เบิ่งกันนะ ฝึกคำใหญ่ๆ เบิ่งกันนะ อื้อหือ หนัง บิดลงหันเด้อจ้า น้ำจิ้มยั่วๆ จ้า เบิดจ้าพี่น้อง ต้องเบิด อื้อหือ หนังไก่เด้อพี่น้อง ของมันแซ่บ นี่ มันต้องจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ กับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่มีหยังแซ่บเกินตำบักหุ่งแล้วพี่น้อง ชีวิตนี่ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอะๆ กะหล่ำ กะหล่ำม่วง แซ่บๆ เหมือนกันนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาจ้ะ คนละคำ มา แซ่บอยู่หม่องนี้ ของแซ่บอยู่ตรงนี้ คืออยากปีกมันพี่น้อง ปีกมันก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าหมุน <coughs> เขาเจ้าหมุนอยู่นำรถ ตุ้ยนุ้ยเห็นตุ้ยนุ้ยคิดอยากเลย นำมาเลยจักสองตัวพี่น้อง ของแซ่บ จีกไข่ก่อน พี่น้องเอ้ย จุจักบาดแน่เนาะ จุนะจ้า จุเนี่ย แจ่วสิคิดฮอด ไปต่อกันเลยจ้ะ มาหือมา นี่พี่น้อง ผักจังซี่ ใส่ผักแบบนี้ สดๆ พี่น้อง สด โอ้ ตำแซ่บได้ใจดิ น้ำกับข้นๆ แบบนี้ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่รับชมคลิปตุ้ยนุ้ยพาแซ่บแฟนเพจจ้า